ไปรู้มือเลยมากูไปตำแหน่งอื่นละ ทุกเลย ไอ้สัตว์ไอ้เอกเลิกพูดได้แล้วนะ
ตามแผน
อะไรวะ
โอ้ย
บึ้ม
แล้วครับจีโร่
บึ้ม ไม่ได้ เฮ้ยพี่
เลยไม่ตายวะ
โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหไม่ได้เดิน
โอ้ย
ไปลิ้นฟิกไป
เฮ้ยโหไม่ได้เดินโอ้โห
ไอ้กูไม่เล่นปลาเลยสัส ออกผมจะหาเกมที่ผมเล่นออกผมเล่นไม่ออกเลยมันแบบ รู้เลยเล่นแบบไม่รู้จะทำอะไรเลยเมื่อกี้
โทรหาพี่วีก่อนพี่วีแป๊บผมโทรก่อน
ปวด
พี่วีครับ
เว้ย
ทีมต้องการพี่
อะไรวะ
เขาไม่มี passion ในการเล่น RoV กันเลยพี่เพชรบอกเนี่ยมาเร็วเกมท้ายเกมท้าย
กดชวนมา ชวนกูมาเนี่ยดาว 29
ได้ โอเค
ไอ้นั่นก็เล่นอีกเหรอ
เล่นพี่วีบอกว่าไม่ไหวแล้วว่ะต้องโชว์เทพให้พวกเราได้ดูไปชวนผมด้วย
กดชวนกูด้วยกดชวนกูด้วย
ชวนผมหน่อยชวนผมหน่อยมันเด้งมันเด้ง
มาตั้งใจ กลับตำแหน่งที่ทุกคนถนัดด่วนๆไปร้องเพลงให้พี่วีฟังไปพี่มาร์คร้องเพลงให้พี่วีฟังเต้างอยเต้างอยรอคอยพี่วีผมร้องเพลงให้ฟัง
ร้องอะไรดีวะ มันปิดหูไอ้สัสมันปิดหูมันปิดหูอ่ะ
ได้หรอ พี่วีปิดหูหรอ
มันเลยแบบไม่รู้จะ
พี่ผมร้องเพลงให้ฟัง พี่เปิดไมค์เดี๋ยวดึง
ปิดหูมันก่อน
เฮ้ยพี่วีปิดหู ตามแผนนะพี่มัฟโดนจับผมสตัน
ปวดจะปวดแต่ละวันแต่ละตา
เฮ้ย แดงอีกแน่เลยอ๋อไม่
เฮ้ยป่าอยู่
เข้าฟ้าได้พี่เล่น
ระวังไหมข้างบนเหรอ
โอ้ย
เข้าฟ้าได้
เฮ้ยมาหน่อยมาปิดหน่อยมาปิดหน่อย
มันปักแล้วมันปักแล้ว
บนสี่
กูไปตีให้มันชัดๆไว้
ลงล่างนะลง
เดี๋ยวผมจะตายพี่นิกลงพี่วี
เราต้องคุยพี่วีก่อนพี่วีเขาโกรธอยู่
โอเคโอเคพี่ตามแผน
มีบับแดงอยู่
เล่นได้เล่นได้
ตันแล้ว ยังไม่ได้จับ
สวยพี่
เข้าหัวเข้าโอ้ยโอเมนโอ๊ตโอ้โหเป็นกู
17 วิมีลง 17 วิมีลง
ตามสูตรพี่
โคตรแม่น
ตาย แถบก่อนแถบก่อนแถบก่อน
มีลงซ้ายปะ
ไม่มีลงไม่มีลง
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งดุกดิกดุกดิกมาแล้ว
พี่ไปให้โดนจับได้นะเอกคัดได้ถ้ามีเลเตอร์โดนจับให้ได้เอกคัดให้ได้พี่ไม่ต้องห่วงเอกสตันได้อยู่
ตัวหรือเปล่า
ชัวร์
เฮ้ย
ไว้ใจ มันจับปะ
ซีรีส์เจ็บ
เนี่ยมันไม่จับมาล่างมาล่างพี่มัฟ
ขอป้อมล่างขอป้อมล่างครับป้อมล่างครับป้อมล่างครับ
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวโดนจับ
พี่นิกคัดตรงนี้พี่เดี๋ยวเอกไปช่วย
จริงจังแล้วตอนนี้ ไปจ้า
นั่นแหละพี่ ตีฟรีไปพี่
นิ่งเอาไว้ก่อน
ได้ได้พี่ได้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 นะได้ได้นะ
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่แตกอยู่แตกอยู่แตกอยู่
บนสอง
รับอยู่ครับรับอยู่ครับ
สวยพี่
โอ้ยมันแข็งจังวะ เปิด dark เลยแล้วงั้นน่ะ
มีลงนะมีลงนะ
ลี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 พี่มาไปเล่นล่างพี่มาอย่าเพิ่งเปิด
เปิด dark เลย
dark ได้ป้อมฟรี
เฮ้ยก็ลงพี่
มีเลเตอร์
โอเคถ้ามันอยู่ก็ไปเล่นกลางก็ได้พี่ไม่ได้ก็ถอยคนกำลังไปอเลเตอร์อยู่กลางพี่เราตีป้อมได้นะพี่เพชรโดนจับได้นะผมไม่นี่ไปพี่ผมคัดได้
เฮ้ย ไปเลยไปเลยแหลมเบี้ยวเลยแหลมเบี้ยวเลย
สวยพี่
30 วิมีลง
ทำไมไม่ยิงตัวนั้นวะ
ขวาอยู่
นาคอส
พี่
คนเดียวระวัง
อยู่ตรงนี้ไม่รู้ทำอะไร
มาเล่นได้เล่นไปพี่มาเล่นไป
ขวาอยู่คนเดียวพี่
ปึ๊บ
กูหลักซ้อนสอง
สวยพี่
สวยครับผม
ไปตรงกลางเราด้วยคีป
ทำดีทำดีมาพี่ทำดี
เฮ้ยขอโทษพี่ขอโทษ ขอโทษครับได้ตีหลีได้นะเดี๋ยวรอเลเตอร์จับอ่ะเอกคัดให้เอกรอ
ขออนุญาตวางแถบ
skill คัดให้อยู่โดนจับได้นะเอกคัดให้ได้นะไม่ต้องห่วงแต่โอเมนตัวใครตัวมันนะพี่
ลงครับ
อุ้ยโอ้โหโดนที่อะไรเนี่ย
รอคัดเลเตอร์ให้เดี๋ยวรอคัดเลเตอร์ให้
ตีป้อมครับ
อันติ35 วิครับ
โอเค
ป้อมกลางต่อป้อมกลางต่อป้อมกลางต่อ
ไปจ้า
อเลเตอร์จับเอกนะพี่รอลงเอกได้ปะ
ไม่มีนะ20 วิ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอกพลาดเองอันนี้
ได้ปะ
ซีรีส์มันจะเฉิดฉายแล้ว
เฮ้ยขอเรียนรู้ดิ
โอ้ดีกันมามึง ตีป้อมก่อนแป๊บนึง ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยหมดไม่สนไม่สน
รอคัดให้รอคัดให้เล่นไป
เต็มหัวตีรี่ตีรี่เจ็บตีรี่เจ็บ
คาเลเตอร์ให้ไม่ต้องห่วง มันไม่กล้าจับหรอก
ไปดีกว่าอยู่กลาง อยากรับอยากรับอยากจับ เพื่อระยะมันยิงไม่ได้หรอก จ่อไปนิดนึง
nakroth ครึ่งหลอด
ไปเดี๋ยวเราปล่อย dark โอ้โห
รอใกล้หมดเราค่อยปล่อยนะพี่มัฟเอเลเตอร์มันจะไม่จับสักทีเดียว
โอ้โหมันแหลมมาก นิดนึงฮะ รอด
แหลมก็เกือบแตกรอเดี๋ยวผมรอเลเตอร์จับให้
อะไรอ่ะ ที่ยิงไม่ได้ว่ะไม่เท่านั้นแหละ
นาคอตายพี่
โอ้โหโดดพันเดียวเอง
ยิงสุดหลอดละ ยิงสุดแล้วเฮีย
จับไปแล้วนะจับไปแล้วนะเลเตอร์
จับแล้ว
เดี๋ยวผมขอป้าพี่ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
โอเคครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขออนุญาตผมครับ ตั้งใจเล่นก็เป็นนี่เอ้ยเอาไอเด็กดิ ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ย
ไม่คีบโอ้โหมันไปหาพี่ มันไปหาพี่ได้ไงวะ
แล้วมึงจะให้มันตีกูทำอะไรล่ะ
อย่าโดนจับ
เอ้ยเอาอีกแล้วเนี่ย
เกมแม่ง
จับไปแล้วจับไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
เกมมันบั๊กไงพี่
เฮ้ยทำไมมันเริ่มเบาแล้ววะเหมือนจะไม่ค่อยเข้าเลือดเท่าไหร่
ดาบไอ้นี่เลยพี่ไอ้นี่เลยธนูใหม่ไปพี่สบายสบายโหยืนยิงโคตรไก่
ไม่ต้องมีเกาะเกิดหรอถ้าเราตายเราแหลมอะถ้าเราแหลมอะจะโดนด่าหรือเปล่า
ไม่ต้องมีพี่ขายรองเท้าเอา พี่ก็อย่าเหลี่ยมดิ timing dark เนี่ย
มีจั บเยอะเลย ไม่ได้อยากแหลมหรอกนะ
โอ้ยอยา
โอ้ดีกันมามึง
45 วิครับ
เฮ้ย เฮ้ยกี่ปะทีเนี่ย
รอดักเกิดพี่
ได้พี่
แตกจริงแตกจริงรอบเนี้ย
ไม่ได้วะพี่
ระวังโดนจับไม่ได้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 
ไม่ได้แล้วว่ะ
มันการสุดแค่วีบาปูครับ
อุ้ยทะลุช่อง มองไม่เห็นข้างหลัง
เจอกันพี่ที่บ่อโอเมปักอะนะ
เอ๊ะ
โอเมปักแล้วโอเมปักแล้ว
ไอ้โลมตัวนี้มันทำท่าไอ้นี่เป็นป่าวะ ยก
ดาพี่รอดัก
โอ้อ้าวอะไรเนี่ย อะไรเปิดดักครับผม
โอเมนปากกันนะพี่โอเมนอะ
อย่าตันเปิดนิกอย่าตันเปิด
เฮ้ย ป่า
ไม่
จบ
เปิดแล้วป่าเปิดแล้วผมช่วยป่าก่อนครับ
เดี๋ยวดูอย่างเดียวเดี๋ยวดูอย่างเดียว
มันอันตีมานะทีนี้อ่ะ
โอเคไม่มีอะไร สบายสบาย
เชียจะเกือบโดนเลเตอร์จับ
เฮ้ยกูปิง เฮ้ยฮัลโหลผมปิงนะ
โอเค
โอเคพี่
โอเคปิง
เอ้ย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 
ว่าไงปิง
กูปิง
เอ้ยกูด้วยกูด้วย
กูปิงแบบไหล
สบาย
กูด้วยเอ้ย
ยาวอ่ะ
กูด้วยกูด้วยเมื่อกี้กูด้วย
โอเคมาละมาละ
โอ้ยากแล้วว่ะมองไม่เห็น
ออกสองคู่ได้พี่รองเท้าเอกมีสองขาไงก็เลยออกสองคู่สองข้างพี่
ระวังโดนเซอร์ไพรส์นะเราคนน้อยกว่า
ได้จ้ะ
เอกดันกลางไป
ของเล่นผมเยอะของเล่นผมเยอะ ยิงสดยิงสด
ดูพี่วีหน่อยดูพี่วีหน่อยดูพี่วีหน่อยนิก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 
ไม่ทันว่ะ
โดนจับให้หน่อยพี่นิก
เออ
วิ่งโดนจับให้หน่อย
เดี๋ยวไม่มีลงแล้วนะ
ไม่ผมไหวนี่หว่ามันไม่มีนี่
เดี๋ยว
โอเมนมันขาด
อเลเตอร์ตัวเดียวมันตัวมันไม่มี damage แล้วพี่ทีมมันอะ
ไปแล้วครับเข้าแล้วครับ
สวยพี่เข้าไปเลยพี่ไม่มี damage แล้วทีมมัน
น้องมัฟมาแล้วยิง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 โหแข็งจังอะ
สวยพี่
แข็งจ้า สุดยอดเลยสุดยอดเลย เอซีก็เป็นนี่
สวยสวยสวย
ไปได้ยังอ่ะ
ยังไหลพี่ก่อน ไอพี่จะชื้นยังไอพี่จะชื้นยัง
เล่นดีๆมันก็เล่นกันได้